ส่วนครับวันนี้เราจะมาลากลากรถเครนกันนะครับ มาดูนะครับว่าสนุกยังไงบ้างจะเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้ก็โอ้ยสะอึกมาดูกันเลยนะครับ intro มา
คันขอได้ ขอได้ จากไผสิได้ส่วน คันขอได้ จากไผสิได้ส่วน เจ้าผู้คิ้วล้วนควรล้วนควรสิไป
สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้อยู่กับพี่เขื่อนTGนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Truck Simulator usa Evolution นะไม่อ่านผิดแล้วเนาะโอเคครับวันนี้ก็มาวันนี้ครับจะมาเมืองไมอามี่จะไปไมอามี่นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง เมืองซานโตนิโอนะฮะรัฐเท็กซัส เอาวะ <laughs> นะรัฐอะไรจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้ไปรัฐเท็กซัสมาเนาะ นี่เออซานโตนิโอรัฐเท็กซัสนะฮะนี่ก็เท็กซัสจะไปฟลอริดานะครับ นะเอาวันนี้ก็จะมารับงานแดงเช่นเคยนะเอาไปกันเลย โอเคครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็จะมารับงานแดงนะครับจะมานี่มาขนเครน เครนคันใหญ่คันโตนะฮะวันนี้จะมาขนเครนนะครับ นะ นี่เครนคันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ ไม่รู้กี่ตันแหละมาเราจะไปขับกันเลยนะฮะไปเลยอู้ ไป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  ไป นั่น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  ตำรวจอยู่ข้างหน้าครับผม ไปไปไปอันนี้มีเรดิโอนะ ทำตีวงตีวงก่อนตีวงก่อนปึ๊บ เดี๋ยวต้องลงไปเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะฮะลงไปนี่คือเทคนิคนะฮะต้องการในต้องลงไปดันเองนะ ไปนะเกี่ยวกันนะ นี่ เก็บขวาไปได้ ตำรวจก็พาเลี้ยวมั่วจัง อันนี้ไม่พึ่งตำรวจแล้วกัน อันนี้พึ่งตัวเองก่อน ทางดีๆไม่มีให้ขับมาขับทางสองเลน ตำรวจก็นำทางเกินบางทีอะ ไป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  มันมีโฆษณาขึ้นก็เดี๋ยวจะปิดให้กันนะฮะ โอ้ย อ่าวันนี้ไปมาเมียนเลี้ยวขวาเนาะ เดี๋ยวเราต้องออกจากสะพานขึ้นสะพานขาว นะครับนะวันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ก็กลุ่มบัสซิมกลุ่ม Truck Simulator นี่มีการสร้างกลุ่ม Facebook นะไม่เห็นมีใครเข้าเลยแบบเหงาอะนะเล่นคนเดียวก็เหงาเหมือนกันนะ นั่นอยู่คนเข้ามั้งเนาะเออเออ ชนทางด่วน ขึ้นเนินต้องแบบตึงความเร็วไว้นะไม่งั้นความเร็วจะลด อยากฟังเพลงนะเขาไม่ฟังไงเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ นะครับเราต้องอีดีดูดูเห็นไหมสองสองสองหัวลากไงมันต้องแบบใช้แรงเยอะเลย ขับไปประมาณสี่สิบนะสูงสุดนี่ ผมได้ประมาณสี่สิบ ไป อืมเดี๋ยวมันต้องไปไปมาดีนะผ่านมาดีของฟลอริดา อ่า อีกคนที่กับเย่ นี่เป็นนะไม่ได้ไม่ได้กับการคือทำไมนะไม่ได้ด้วย ด้วยด้วย ครับจบ ว้าว ต้องส่ง ครับ ไปเนี่ยอะไรไป เรื่องบ้างอ๋อเนี่ย อ่าอ่าอ่า เราเราอย่าง เอาตุ้มเอาดีโอ้ยอะไร อะไรหมด นอนไม่ได้ด้วยปั๊มนี้ เออเดี๋ยว ครับ โอ้นี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับผมไปดูที่ปกคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไป อู้ ของครับเลย อู้ มีอารมณ์ขับแบบนี้อารมณ์ดี รถรถมันรถมันช้าเราขับเลนซ้ายเราเป็น Thailand เอาไม่มีรถอ่ะ ใช่อะไรอยู่ขับเองคิดงานแดง อืมเออไม่ไกลถึงไมอามี่แล้วนี่ สะพานอ่าขับจากเท็กซัส ตอนนี้ไปไปฟลอริดา อืมดูดิครับมุมแบบ ขับจะเป็นคนไทยเลยฮะ ทุกคนก็อย่าเบื่อนะครับไอ้คนนั้นมันมาเสริมสร้างความโง่ นะ การเรียนก็เขาไม่เรียนนะดูมันก็เอ้ย อันนี้ก็เป็นวิธีการแรกนอน พรุ่งนี้เหรอ เฮ้ยเอาเดี๋ยวรถแล้ว เออ นี่นะ เอาว่ะท้าทายอำนาจมืดว่ะ เดี๋ยวขึ้นไม่รอดอีกหรอกดูสภาพอะ ขึ้นรอดไหมจะขึ้นรอดไหม เฮ้ยหิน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  อ่า <laughs> เด็กแวนเด็กแวน สิบล้อแวน
How's the weather up ahead? It's clear for miles.
เย้ท่านสนเลยเอาคนในนี้เหลืองแล้วนะฮะน้ำมันเราเล่นเหลืองแล้ว สายน้ำ โค้งสีคุณน้ำมันจะหมดแล้วด้วยเอาไงดี
A lot of rain lately.
มันทันไหมนี่
My truck is getting dirty.
รถสกปรกมากเลย อ่าใกล้ถึงแล้วนี่ กูมันตกอีกแล้ว อีถึงอ่าเดี๋ยวถึงทางแยก ถ้าซ้ายก็จะไปเมืองเนชวีนะฮะเนสทีฟ มัททีฟมันเนชวีอ่าผมเรียกว่าเนชวีนะ แล้วทางขวาตรงไปจะเป็นนครนิวยอร์กนะครับเราเลี้ยวขวาลงฟลอริดานะฮะ เลี้ยวขวาไปฟลอริดาครับ ก็มาเมืองเดิมแหละไมอามี่เป็นเมืองประจำการผมเลยนะฮะ ไมอามี่นี่เป็นเมืองหลักของผมเลยเพราะว่าผมชอบไมอามี่มากเพราะแบบเป็นเมืองที่ติดทะเลและสวยแบบ คือแบบเมืองมันวางผังมาดีมีสะพานข้ามทะเลเรียบร้อยผมชอบเมืองนี้มากนะ แล้วครั้งที่ผมมาสายใต้มันจะมาลงไมอามี่ตลอดนะ ผมวิ่งวนอยู่แถวเนี้ยไมอามงไมอามี่ไม่ไม่วิ่งกับสายเหนือมันแบบไม่หนุก วิ่งสายใต้สนุกกว่า นะครับผม คนขับหาวแล้ว เออ เออมัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do What do you do I'm a teacher I'm a teacher เนี่ย เอาโนมา เอาเอาให้คนขับหลับก่อนให้ เป็นไรคนขับหลับได้
A lot of rain lately. My truck is getting dirty.
ยังมาทีอะไรอะไรไป ใกล้ถึงแล้วผมน่าถึงนะ
Just a few more miles.
Can't wait to get to the destination.
ถึงแม้ไม่แล้วครับ เย้เลย ถ่ายรูปทำทับแนวนะ ทับแนวต้องหลายรูปหน่อย โอ้มาจุดเดิมด้วยโอ้ครับรับเร็วครับรับแล้ว แต่ต้องเปลี่ยนคันแล้วคนขับจะไปแล้วต้องเปลี่ยนคันแล้วมา เอาจอด ออโต้ โอเคครับทุกคนนะวันนี้ก็จบแล้วนะครับผมที่ขับไปมาเนาะ ในวันนี้ครับมาก็มีกลุ่มบัสมีกลุ่มเกม Truck Simulator Evolution ฮะ ไปเข้ากลุ่มมาได้นะแบบไม่มีคนเข้าเลยนะแบบเหงาอะนะ คนเดียวก็โอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกด subscribe นะติดตามแล้วก็เพจด้วยเพจกลุ่มบัสกลุ่ม truck นะโอเคทุกกลุ่มนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ร่อยแรงกับน้องเออ
จันเอ้ยจันเจ้า ก่อนเคยขอข้าวขอแกงได้ยินเสียงที่ขอแหวนพลอยแดงก็เอาไปแต่งสาวใดที่ไหนกันน้อง เหลือช้ำจำทน หลาย